ว่าหนูเบลอเวลานะ แต่เขานัดหนูบ่ายสองนี่นะ
น้องคนนั้นบ่ายโมงไม่มาเลย
รถติดค่ะ แต่ไม่รู้ติดตรงไหนอ่ะ
มันมีทำทางมันมีซอยข้างในมันมีรถอะไรสักอย่างไม่รู้ว่ารถใหญ่เลย
โอ้ยนั่งวิน
นางวินก็มา
คุณเล่นบ่ายสองมาแล้วนะ
วันนั้นมาหาใครอ่ะ
ดาวิ
ไม่ก็เป็นเพื่อนพี่น้ำกับพี่เอ
เออ
แล้วก็เป็นน้องของพี่นัทที
อ่า
โอ้ยเหนื่อยใจ ภูมิใจจริง
เออต้องใส่พี่เอ็นไม่ปล่อยน้ำมา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อน สวยงาม
ทำทาง
ทำถนนอยู่ตรงไหนวะ นิก
ไม่รู้ก็เห็นเห็นไม่
ไม่เมื่อกี้นั่งมอเตอร์ไซค์มาก็มี
เห็นเห็น นั่งมอเตอร์ไซค์มาเห็นอยู่
เดี๋ยวว่าน้องเดี๋ยวโดนตี
ๆพี่หมวยรีบมายังคะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปหาพี่หมวยรีนะ
ข้างใน
ค่ะ
เดี๋ยวก็ออกมาอีกค่ะ มีเวลาให้คุยเยอะเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้
ได้
ไม่ต้องขอเรา